จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ โดยเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราได้เปิดตลาดรับซื้อขยะรีไซเคิลส่งเสริมการลดปริมาณขยะในเมือง เทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเปิดโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลร่วมกับทีมสิ่งแวดล้อมเมือง8ริ้วเพื่อส่งเสริมการคัดแยกขยะและการจัดการขยะอย่างยั่งยืนโดยเปิดตลาดรับซื้อขยะรีไซเคิลในทุกวันศุกร์แรกของเดือนค่ะโดยเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยโครงการนี้เป็นการช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัดและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชนอีกทางหนึ่งด้วย โดยประชาชนนะคะสามารถนำขยะรีไซเคิลค่ะอย่างเช่นขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องกล่องนมกระดาษและเหล็กมาขายนะคะเป็นเงินสดหรือฝากสะสมที่ธนาคารขยะรีไซเคิลสำหรับผู้ที่สนใจค่ะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่กองสาธารณสุขหรือเยี่ยมชมเพจ Facebook ของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ นายชนาทิพย์โคกมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้เปิดโครงการมหกรรมการออม 51 ปีทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 7 ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรีโดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการออมและสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากผ่านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งสามารถสร้างรายได้และลดหนี้สินให้ครัวเรือนได้อย่างยั่งยืน โดยกิจกรรมครั้งนี้ยังรวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนิทรรศการเพื่อส่งเสริมการออมในโอกาสที่กรมพัฒนาชุมชนจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ตั้งแต่ปี 2517 และกำหนดให้วันที่ 6 มีนาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต นายสุรศักดิ์ภูติพัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองตราดได้เปิดกิจกรรม Kick Off จัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมและติดตั้ง Cable Maker ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองตราด กสทช.และหน่วยงานเอกชนต่างๆที่ใช้ระบบสายสื่อสารโดยเริ่มดำเนินการบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตราดนายประเมศปิงเมืองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองตราดได้กล่าวถึงการจัดระเบียบสายสื่อสารในเส้นทางต่างๆทั้งถนนสุขุมวิทและถนนวิวัฒนะโดยได้ดำเนินการรื้อถอนและจัดเก็บสายสื่อสารเก่าตั้งแต่ปี 2566 และจะเสร็จสิ้นภายในปี 2567 รวมทั้งติดตั้งระบบใหม่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยในเขตเทศบาลเมืองตราด